ฟ้าหรือไงนะ
เย้
หล่นใส่ใจฉัน
ขอต้อนรับ Dew เย
เย้สวัสดีคร้ับ
Dew เดอะสตาร์5 นั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่เอกเดอะสตาร์ครับพี่เอกเดอะสตาร์1 2 3 4 5ครับ
โอ้โห6ด้วย
6ด้วยครับ
7ไม่รู้
เออ
8 9 10ก็ไม่รู้
<laughs> ผมว่าต้องอยู่ถึง38เลยอะ
อ่ะ
เดอะสตาร์38เนี่ย
เฮ้ย แก่ง่ากันพอดี สวัสดีแขกรับเชิญของเรา
<laughs>
นะต้อนรับ Dew ให้ทักทายชาว
ครับ
Green Wave นิดนึง
สวัสดีครับชาว Green Wave ครับผม Dew เดอะสตาร์5ครับ
ใช่ผู้ที่มากับท้องฟ้าดวงดาวความมืด
มากับนางฟ้าด้วยเมื่อกี้มากับนางฟ้าครับ
ล่าสุดนี้เพิ่งมีผิดนะผิดออกมาที่ไม่มีความมืดและก็ไม่มีดวงดาว
อ๋ออันนี้ มาจากฟ้าเหมือนกันไง
ถูกใช่จุดนี้
ใช่ครับ มาจากฟ้าเหมือนกัน
ชีวิตคุณมีอะไรเกี่ยวพันกับ ท้องฟ้าดวงดาวความมืด
ก็ผมเป็นเดอะสตาร์ไงครับ
จ้า
ผมเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันเดอะสตาร์ไงครับ
เนอะทุกอย่างมันลิงก์กันหมดเลยเนอะ
ครับ มันอยู่ที่เราเอาสีข้างเอาไปเข้าแถเนี่ยนะครับ
นะ อยากรู้ว่า ความภูมิใจความรู้สึกในตอนนี้
ครับ ตอนนี้
ที่ตอนนี้ได้มีอัลบั้มเต็มอัลบั้มเดี่ยว
มันเลยความดีใจมาแล้วครับมันเลยความตื่นเต้นมาแล้วอ่ะคือมันเป็นความแบบว่า
วางแผงแล้ว
เขาเรียกว่ามันอิ่ม มันอิ่มแล้วครับมันอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
ใช่ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกได้บอกไปหลายๆครั้งแล้วคือแบบว่าความฝันความหวังของผมเนี่ย แค่มีตอนแรกเนี่ยแค่มีเพลงหนึ่งเพลงของตัวเองหลังจากเดอะสตาร์เสร็จปุ๊บเอ้ยเราได้มีเพลงใช่แค่นั้นแต่อันเนี้ย
มีซิงเกิลของเรา
คือมันแบบว่า มันเหมือนกับว่าเราเดินก้าวขึ้นมาแบบว่า อีก10 ก้าวอะครับ ใช่
เพราะว่ามันมีเพลง10เพลงที่อยู่ในอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกในชีวิต
ครับ ใช่ครับ
ของผู้ชายคนหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งมีความฝัน
ใช่ซึ่งเรามีความฝันแต่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงได้ ซึ่ง ไอ้หนึ่งซิงเกิลที่ผ่านมามันเป็นแค่ความหวังไงครับแล้วมันทำได้แล้วตรงนั้นแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบว่า เหมือนเรานอนนอนอยู่แล้วเราแบบฝันดีอะไรเงี้ย
คุณรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นจริง
ยังไง <laughs> ทำไมนะครับ
<laughs> เพราะคุณคือ Dew เดอะสตาร์คุณร้องเพลงดี
เออ
ถูกไหมคุณร้องเพลงดีคุณก็ต้องมีอัลบั้ม
ผมว่าเป็นเรื่องของโอกาสและก็โชคด้วยครั่บผมว่าถ้าเกิด
ใช
ผู้ใหญ่ไม่ได้ให้โอกาสขนาดนี้ แฟนเพลงไม่ได้ให้โอกาสผมขนาดนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ให้กำลังใจกันขนาดนี้ครับก็คงไม่มีวันนี้แน่นอน
นะเมื่อวานนี้ได้ไป Live on Green ด้วย
ใช่ครับ
ได้ดู MV เพลงนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะ ได้ น้องซิริต้าเนาะ
ครับ
มาเล่นมิวสิกวิดีโอให้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะได้คุยกับอะไรกับซิริต้าบ้าง
คือก็บอกพี่เขาว่าแบบว่า จริงๆแล้ว MV ตัวนี้มันคือ นางเอกจะต้องเป็นนางฟ้าจริงๆแล้วพี่ก็เป็นนางฟ้าได้จริงๆครับคือ
ตอนเจอครั้งแรกคุณรู้สึกไง
ตอนเจอครั้งแรกผมก็รู้สึกเพราะจะบอกจริงๆคือผมก็เป็นหนึ่งคนที่ติดตามผลงานพี่เขาแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นแฟนคลับหรือว่า ชอบมาก
แต่เขาสวยมากนะ
จะไปขอดมอะไรอย่างนั้น
<laughs> บ้าขอดม <laughs> อ๋อแฟนคลับเคยขอดมดีวะ
<laughs> แล้วก็คือชอบเขาก็ติดตามผลงานแต่พอมาได้ทำงานกับเขาจริงๆเนี่ยจะรู้สึกชอบเขามากขึ้นไปอีกเพราะว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆใช่ครับ
อืม อืม อืมแน่นอนเนาะ
คือเข้ามาในกองปุ๊บสามารถสนิทกับทุกคนได้เร็วแล้วก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไรสอนผมทำงานได้ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมมีผิดพลาดอะไรก็คือแบบว่าไม่ได้ Dew ต้องโฟกัสดีๆนะทำอย่างนี้อย่างนี้นะเหมือนที่ซ้อมอะไรเงี้ย
อืม
เขาดีมากครับ
และเพลงนางฟ้าเนี่ยที่มาของเพลงนี้เริ่มต้นจากอะไรฮะ
ที่มาของเพลงนี้จะ เริ่มต้นจากอะไรคือเริ่มต้นจากที่ว่าเราปล่อยเพลงช้ามาแล้วตั้ง 4-5 เพลงใช่ไหมครับก็เลย
นั่นก็จะมีหัวใจกั้นฟ้า
ครับผมกลัวความมืด
ยิ่งมืดยิ่งเห็นดาว
ครับผม
แลกทั้งใจแค่ได้รักเธออ่ะ 4เพลงแล้วที่เป็นซิงเกิลมา
ครับผม ใช่ครับผม
เรื่อยๆตลอดทั้งปีเนาะ
ใช่ครับมันก็เป็นเพลงช้าหมดเลยใช่ไหมครับแล้วก็ปรึกษากับโปรดิวเซอร์ว่าพี่
อืม
ช้าต่อไปเนี่ยเขาจะหลับกันแล้วนะ
อืม
ถ้าช้าต่อไปเนี่ยก็คือแจกหมอนนอนเลยดีกว่า ครับ
<laughs> นอนดูดาวไปเลยอย่างนี้
ใช่ครับนอนดูดาวกันเลยแล้วก็คือก็โอเคตกลงว่าเรา จะมีเพลงมีจังหวะทั้งหนึ่งเพลงนะแต่ก็ปรึกษากันว่ามีจังหวะขนาดไหนเพราะว่าอย่างผมเนี่ยให้มีจังหวะเต้นแบบพี่บี้หรือสิงโตเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วพี่
อืม อืม
จากที่เห็นมาเนี่ย
มันเป็นทางของคุณแต่ว่าไม่ใช่100%
ใช่ครับผมก็คือแบบว่า ก็เลยลงตัวที่แบบว่าเอ้ยมีจังหวะนิดนึงแล้วก็คือขยับพอโยกได้ move ได้
เออ
แล้วก็เป็นกลิ่นอายของ soul pop นิดๆมี funky หน่อยๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นมันโอเคครับแล้วก็รู้สึกว่าผมร้องเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองดีนะ
เออ อืม
คือ เราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเศร้าสร้อยตลอดเวลาอะไรสักขนาดนั้นด้วยครับผม
อืมใครจะเศร้าตลอดเวลาเนอะดิวเนอะ
ใช่ครับผม
นะฮะ
ก็เลยลงตัวที่เป็นเพลงนี้
เพลงนางฟ้านั่นเองนะที่ปล่อยมาให้เราฟังนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังไต่อันดับเข้าสู่
ครับ
Green Chart Top 20
อ๋อนะครับ
ใจเย็นๆนิดนึง
อ๋อขอบคุณครับ
เพราะเพิ่งเริ่ม
ได้ได้ได้
เปิดด้วย นะฮะแล้วก็เพลงต่อไปนี่ ก็กลับสู่สภาพปกติ <laughs>
<laughs>
เราคึกคักมาแล้วไง
เครื่องมาแล้วใช่มันก็ต้องเป็นเพลงช้ากระชากอารมณ์กันบ้าง
ใช่นะฮะเพลงต่อไปเห็นบอกว่าจะปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า
คนรอมันท้อครับ
คนรอมันท้อชอบอ่ะ
ก็คือ
ความหมาย
ความหมายของมันเหรอความหมายก็คือเหมือนกับว่าเรารักใครสักคนใช่ไหมครับแล้วเราทุ่มชีวิตไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยทุ่มไปหมดทั้งใจให้เขาแล้วเนี่ย
ของ อืม อืม
แต่ว่าเหมือนกับ เขาก็มองเหมือนกับเป็นสิ่งธรรมดา
อืม
มองข้ามมันไปแล้วก็ไม่ได้ยินดียินร้ายกับมัน
อืม
จะไม่ชอบเลยก็ไม่ใช่ จะไม่ดีจะดีใจเลยก็ไม่ใช่เขายังอยู่นิ่งๆอยู่ตรงแล้วทำให้แบบเราอยู่ตรงที่เก่าอยู่เราก็เลยแบบว่า
เออ คิดไปเรื่อยเปื่อยเอ้ย
เฮ้ย คิดไปเรื่อยเปื่อยว่าเฮ้ย
จะยังไงกับชีวิต
จะยังไงแล้วก็ตอนเนี้ยมันรอจนท้อแล้วเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าจะให้รอถึงเมื่อไหร่
เราลองฟังดูมา
ได้ครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ พร้อมทำให้ทุกอย่างเพื่อเธอทุกวันทุกเวลาเสมอหวังแค่เจอ รักแท้จริงใจ ทุ่มชีวิตลงไป หมดแล้วยังไม่มีวี่แวว บอกว่าฉันเป็นใคร นานแค่ไหนแล้วเธอ กี่ถนนที่เราเดินกัน กี่คืนวันบอกคิดถึงกันแต่มันก็อยู่ ตรงที่เก่าไม่อยากเดา อีกต่อไปแล้วเธอจะให้ฉันรอถึงเมื่อไร ในใจเธอนั้นจริงๆต้องการมีฉันไหม คนรอมันท้อแม้มันจะรักเธอมากแค่ไหน ทำไมจริงจังอะไร อย่าให้ความหวังกันเลย รักฉันรักด้วยใจ บอกเลยไม่เคยหวังอะไร ตอบแทนแต่ฉันก็คนไม่ทุกข์ร้อนเสียใจ หวังแค่รักของเธอสิ่งเดียวที่ใจนี้ยึดเหนี่ยวแต่ก็นานนานไป กับความรักที่เลื่อนลอย กี่ถนนที่เราเดินกัน กี่คืนวันบอกคิดถึงกันแต่มันก็อยู่ ตรงที่เก่า ไม่อยากเดา อีกต่อไปแล้วเธอจะให้ฉันรอถึงเมื่อไร ในใจเธอนั้นจริงๆต้องการมีฉันไหม คนรอมันท้อแม้มันจะรักเธอมากแค่ไหน ทำไมจริงจังอะไร อย่าให้ความหวังกันเลย คนรอมันท้อแม้มันจะรักมากแค่ไหน ทำไมจริงจังอะไร อย่าให้ความหวังกันเลย คนรอมันท้อ คนรอมันท้อใจ รู้ไหม รู้ไหม อย่าให้ความหวังกันเลย
เฮ้ยเราชอบ มันจริงเนาะ
ครับ
มันน่าจะเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ หลายๆคนที่แบบว่ามีใครสักคนหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ มันไม่สามารถที่จะ เป็นแฟนหรือคบกับเขาได้เพราะเขาคนนั้นก็ยังเฉยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนอะนี่มีข้อความมาว่าชอบชอบ
อืม ใช่
เพราะดีรอจนท้อจริงๆ